สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะพาทุกคนมาทำ ปฏิทิน ของขวัญนะคะ เอ่อ ใช่ไหมอะภาษาไทยก็ประมาณ <laughs> ประมาณเนี้ยคือถ้าสมมุติว่าวันที่หนึ่งใช่ไหมคะ วันที่หนึ่งอ่ะ เด็กๆเขาก็จะ เอ่อ แกะ แกะ เอ่อ ของขวัญนะคะ หรือว่าปฏิ เอ่อ ปฏิทินของขวัญเนี่ย เอ่อ วันที่หนึ่งก็จะแกะหนึ่งชิ้นเนี่ยค่ะ เหมือนอย่างเงี้ยนะคะ แต่มันจะมีแบบหลากหลายค่ะ มีหลากหลายละ หลายแบบนะ แบบสำหรับเด็กๆนะคะ วันนี้โอก็เลยจะมาทำ เอ่อ ปฏิทินคริสต์มาสให้ต้นบุญนะ แล้วก็พ่อต้นบุญ ของพ่อต้นบุญโอก็ซื้อเตรียมมา โอจะต้อง ห่อค่ะ ห่อแล้วก็เขียนไว้วันที่หนึ่งถึงวันที่ยี่สิบสี่เนาะ เพราะว่าวันที่ยี่สิบสี่ก็จะเป็นวัน วันคริสต์มาสอะค่ะ เขาก็จะแกะไปตั้งแต่วันที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ถึงวันที่ยี่สิบสี่นะคะ เนี่ยโอก็ อันนี้มันโอไม่ได้ซื้อมานะคะ เนี่ยโอได้มาตั้งนานแล้วเนี่ยค่ะ เอ่อป้า ป้าต้นบุญอ่ะ เอ่อ พี่สาวอ่ะ เขาให้ไว้ตั้งนานแล้ว แล้วต้นบุญตอนนั้นอ่ะ ให้โอไว้อ่ะ แล้วโอก็เลยเก็บไว้ เพราะว่าต้นบุญยังเด็กเกินไปที่จะเล่นอันนี้ โอก็เลยเก็บไว้ ตอนนี้ต้นบุญก็สี่ขวบแล้ว โอก็คิดว่าเออ น่าจะเล่นได้แล้วอะไรเงี้ย โอก็เลยว่าจะเอามาใส่ ในปฏิทินของขวัญอันเนี้ย แต่ว่ายังไม่รู้เลยว่าจะใส่ได้ไหม รู้สึกว่ากล่องมันจะใหญ่ แต่ก็จะพยายามยัดลงไป ให้มันได้นะคะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะว่าโอทำยังไงเนาะ เนี่ยค่ะ มันจะมีเขียนไว้ตั้งแต่วันที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ถึงวันที่ยี่สิบสี่เนี่ยค่ะ โอก็เนี่ยนะคะ ยี่สิบสี่ โอก็จะเอาใส่ของขวัญทุกอันเลย ใน ในปฏิทินของขวัญเนี้ยนะคะ แล้วเดี๋ยวเพอวันที่หนึ่งต้นบุญก็จะมา แกะเอาเนาะ ก็ต้องบอกว่าวันนี้วันที่หนึ่งแกะได้อะไรเงี้ย เนี่ยค่ะ โอต้องห่อ ตอนแรกก็เป็นอย่างนี้ใช่ไหมคะ โอต้องห่อทีละอันเลย เพราะว่ามันใส่เข้าไปไม่ได้ <laughs> มันเล็กเกินไปค่ะ มันเล็กเกินไป โอก็เลยต้องเอาเอิ่ม ห่อแล้วก็เอาไว้ประมาณเนี้ย ต้องใส่ไว้ประมาณนี้ แล้วก็เดี๋ยวก็ใส่ลูกอมเข้าไปด้วยสองลูก ข้างในนี้เนาะ แล้วก็ใส่ไว้อย่างนี้ ค่ะ ก็ประมาณเนี้ย เสร็จแล้วค่ะ โอก็ห่อเสร็จแล้ว ตอนแรกว่าจะไม่ห่อใช่ไหมคะ ว่าจะใส่ไปในนั้นเลย แต่ว่ามันต้องห่อ เพราะว่ามันใส่เข้าไปไม่ได้ มันเล็กเกินไป ก็ห่อเรียบร้อยแล้วค่ะ ห่อเสร็จเรียบร้อยแล้ว แต่มันมีอยู่แค่หนึ่งอัน สองอัน สามอัน สี่อัน ห้าอัน หกอัน เจ็ดอัน แปด เก้าอันค่ะ มีเก้าอัน แล้วบางอันก็จะ ใส่แค่ ลูกอมกับฮาริโบแค่นั้น จะใส่แค่บางอันที่จะเป็นของขวัญชิ้นใหญ่นะคะ ก็จะใส่ลูกอม แล้วก็ฮาริโบ ลูกอม ฮาริโบ เนี่ยค่ะปฏิทินคริสต์มาสก็เสร็จเรียบร้อยแล้วของต้นบุญนะคะ ปฏิทิน ของขวัญ คริสต์มาสนะก็ตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่ยี่สิบสี่อ่ะข้างล่างนะอันสีเขียวนะคะอันสุดท้ายเนาะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วอันนี้ของต้นบุญค่ะเดี๋ยวโอจะมาเตรียมทำอันที่สองนะคะของพ่อต้นบุญเดี๋ยวมาดูกันนะคะ เจ็บใจกับความเปิ้ลของตัวเองอะเพื่อนๆคือโอซื้อมาอันเนี้ยมันปิดแบบเป็นแบบว่าเป็นกล่องไม่ได้ <laughs> ดูดิอุตส่าห์ซื้อมาสีสวยด้วย มันปิดไม่ได้คือไม่ได้ไม่ได้ตั้งใจดูให้ดีๆว่าเออมันเป็นมันเป็นเหมือนกล่องไหมคือแบบว่าถ้าโอจะใส่ไอ้กระป๋องนี้ลงไปใช่ไหมคะมันก็ปิดไม่ได้อะเดี๋ยวต้องลองดูว่าอย่าต้องใช้เทปกาเทปใส ลองดูว่าจะปิดได้ไหมแต่ไม่เป็นไรโอซื้อซองแบบเนี้ยซองพลาสติกเอ้ยซองกระดาษเนี้ยค่ะมาเยอะแต่ถ้ายังไงมันก็ใส่ไปได้อยู่แล้ว เนาะใส่ไปแล้วก็ เออปิดปุ๊บโอก็จะเขียนวันที่ไว้ค่ะ นะคะ <laughs> เจ็บใจ ซื้อมาไม่ได้ตั้งใจดูให้ดีๆว่ามันปิดได้หรือไม่ได้ ค่ะเดี๋ยวมาเตรียมทำกันนะคะ นี่ค่ะใส่ซองเนี่ยเนาะ ปิดฝา ปิดฝาเรียบร้อย เนี่ยค่ะทุกคนอันนี้เป็น น้ำอัดลมทั้งนั้นเลยนะคะที่โอห่อเรียบร้อยแล้ว เสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวจะต้องเอา โอจะหากล่องมาใส่แต่เนี่ยโอไม่มีกล่องเดี๋ยวโอจะต้องเอาใส่ตะกร้าอะไรไว้สักตะกร้าหนึ่งแล้วก็ตั้งไว้แถวๆนี้ค่ะ แล้วพอถึงเวลาพ่อต้นบุญกับต้นบุญก็จะมา แกะเนาะ นี่ค่ะทุกคนโอโอไม่รู้จะเอากล่องอะไรมาใส่เดี๋ยวก็เลยเอาตะกร้าเนี่ย มาเนาะเดี๋ยวจะเอามาใส่ ใส่แล้วก็จะต้องตั้งไว้แถวๆนี้ค่ะเดี๋ยวพอถึงวันที่หนึ่งถึงวันที่ยี่สิบพ่อต้นบุญก็กับต้นบุญก็จะมาแกะของขวัญกันตรงนี้แหละค่ะ เดี๋ยวโอจะเอาใส่ตะกร้านี้ไว้ ใส่ได้ไหม ใส่เนี่ยค่ะใส่ตะกร้าเนี่ยไว้ อันนี้ ยี่สิบสี่ยี่สิบสามยี่สิบสี่ จะเอาใส่เรียงเรียงไปในนี้ค่ะ แปด เจ็ด หก หกเจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง เนี่ยค่ะยี่สิบ ยี่สิบสี่วันก็อยู่ในเนี้ย แล้วพ่อต้นบุญกับต้นบุญก็จะมาเปิดอันนี้ของต้นบุญอันนี้ของพ่อต้นบุญนะคะ ใครอยากได้ไอเดียแบบโอก็ลองเอาไปทำดูได้นะคะ เนี่ยค่ะโอก็จะตั้งไว้ตรงนี้ ก็ ก็จะมี ถ้าถ้าถ้าไม่ดื่มน้ำอัดลมก็ใช้เป็นเป็นเบียร์ก็ได้เบียร์เป็นที่เยอรมันจะมีเป็นเบียร์แบบเป็นขวดน่ารักน่ารักเนาะแล้วก็เป็นเบียร์ที่แบบว่าเป็นกระป๋องกระป๋องค่ะน่ารักน่ารักก็จะเอามาทำแบบนี้ก็ได้ หรือว่าจะห่อเป็น ห่อกับ กระดาษห่อของขวัญนะ อย่างเงี้ยเนาะเราก็เขียนไว้หนึ่งสองสามถึงวันที่ยี่สิบสี่ก็จะได้มีแบบ มีของขวัญเล็กๆน้อยๆเนาะสำหรับก่อนวันคริสต์มาสก็คือปฏิทินคริสต์มาสเนาะ เดี๋ยวโอก็จะไว้อย่างนี้ ก็ของน้องบุญก็จะมี อันนี้อีกอันนี้เป็นที่โอซื้อมาจากเอ่อเมโทรนะที่โอซื้อมาเก็บไว้โอก็จะเอามาวางไว้แถวนี้ค่ะ เอามาตั้งวางไว้แถวๆนี้ ก็เพื่อก่อนวันที่วันคริสต์มาส เขาก็จะ มาแกะกันเนาะ โอก็จะมีแค่นี้ประมาณนี้ค่ะ เผื่อเพื่อนๆพี่ๆอยากได้ไอเดียดีๆ หรือว่าไปหาซื้อแบบของเล็กๆน้อยๆอะช็อกโกแลตช็อกโกแลตแล้วก็มาห่ออย่างเงี้ยค่ะทำเองได้เนาะค่ะคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากก็ลาคลิปนี้ไปแค่นี้นะคะ เราเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ